พ่อบ้านราชาปีศาจเจ็ดสี่ศูนย์ อันดับของเก้าสำนักแห่งการประลองมังกรคู่ จะถูกประกาศเดี๋ยวนี้ ก่อนอื่นอันดับสุดท้ายของสามสำนักระดับล่าง อวิโช นี่มันไม่ใช่สำนักที่ถูก เอ่อ หรือว่าจั่วฟานซัดหมัดเดียวร่วงกันเหรอ ไม่ได้แต้มสักแต้มแถมยังขอสลัดสิทธิ์ จ้าเจ้ารังบวยก็สมควรแล้วล่ะ <laughs> อันดับสุดท้ายของสามสำนักระดับกลาง แต่เดิมคิดว่าจะก้าวไปอีกขั้น แต่ไม่คิดเลยว่าจะร่วงจากอันดับสองของระดับกลางไปอยู่บ๊วยแทน คราวนี้กลับไปคงโดนท่านพ่อฟันหัวขาดแน่ แม้แต่สำนักโมหุนก็ยังร่วงไปบ๊วยกลาง สำนักเทียนสิงจะไม่ร่วงไปอยู่สามสำนักระดับล่างเลยหรือ อันดับสุดท้ายของสามสำนักระดับสูง สำนักเจี้ยนเฉิน เอ๊ะ เฮ้ย พวกเราเป็นสามสำนักระดับสูงแล้ว เฮ้ย เอ๊ะ สำนักเจี้ยนเฉินเลื่อนขึ้นมาเป็นระดับสูงเช่นนี้จะต้องมีสำนักระดับสูงหนึ่งสำนักตกลงไปแน่นอน สำนักนั้นจะเป็นใครคงไม่ต้องพูดก็ต้องเป็นพวกเราที่อ่อนแอที่สุดในระดับสูงอยู่แล้ว ผลลัพธ์เช่นนี้ถือว่าเป็นผลลัพธ์แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์การประลองมังกรคู่กลับไปคราวนี้จะอธิบายแก่ผู้อาวุโสในสำนักอย่างไรดี ต่อไปอันดับกลางของสามสำนักระดับล่างสำนักสวนเทียน ผลลัพธ์นี้ไม่ต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาเท่าไหร่ อันดับกลางของสามสำนักระดับกลาง สำนักเทียนตี้เจิงอี้ เออช้าก่อนท่านเจ้ายุทธนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันนั่น สำนักเทียนตี้เจออี้ของข้าเป็นถึงสามสำนักระดับสูงเหตุใดถึงร่วงลงมาถึงเพียงนี้ เรื่องนี้ต้องถามแผนการอันชาญฉลาดของเจ้าแล้วล่ะ เจ้าขอยอมแพ้มากเกินไปในการต่อสู้สำนักกับสำนักโม่เหยียนและสำนักไทชิงเพื่อเก็บแรงทำให้ไม่ได้แต้มมากนัก ในศึกท้าทายของสามสำนักระดับสูงเจ้าก็แพ้สำนักโมเชอร์อีกสุดท้ายแต้มของสำนักเจ้าก็ตกหวบลงมาที่อันดับกลางของระดับกลางพอดี เอ๊ะแต้มของศึกระดับสูงนั้นมากกว่าที่ระดับกลางและล่างสะสมมากนะเป็นไปได้อย่างไรที่จะแพ้ หากคำนวณพลาดก็จะถูกย้อนเล่นงานเสียเอง ผู้ฝึกยุทธไร้ความปรารถนาย่อมแข็งกร้าวและบรรลุสู่วิถีแห่งเต๋าได้ อันดับกลางของสามสำนักระดับสูง สำนักโม่เยียน ชิ เสียเวลาเปล่าจริงๆ เอาละตอนนี้จะประกาศอันดับหนึ่งของแต่ละระดับ อันดับหนึ่งของสามสำนักระดับล่าง สำนักเทียนสิง เทียนสิง หรือเทียนสิง ข้าว่าแล้วเชียว ทั้งหมดนี่เป็นความผิดของเจ้าบ้านั่น คุณชายผู้นี้จะไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ อันดับหนึ่งของสามสำนักระดับกลาง สำนักโมเชอร์ จากสามสำนักระดับล่างกระโดดขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในระดับกลาง ถึงแม้พวกเขาจะคาดเดาไว้อยู่แล้ว แต่ก็คงสงบนิ่งได้ช่างน่าทึ่งจริงๆ หรือว่าผลลัพธ์นี้จะต่ำกว่าที่พวกเขาคาดไว้ หรือพวกเขาอยากจะขึ้นมาอยู่ระดับสูงกันแน่ ต่อไป อันดับหนึ่งของสามสำนักระดับสูง สำนักไทชิง เฮ้อ หวังว่าการประลองมังกรคู่ครั้งหน้าศิษย์สำนักเราจะไม่ต้องมาเจอกับปีศาจเช่นนี้อีกนะ จบแล้วนะครับสำหรับตอน เจ็ดสี่ศูนย์ อ่านผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ